อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักของคนบันเทิงนะคะสำหรับคู่รักกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ค่ะ ที่ออกมาขออวดหลัวนะคะ อย่างคุณบี้ ธรรศภาคย์ก็ควงกันดินเนอร์หวานก่อนที่คุณบีของเขาเนี่ยจะบินไปทำงานที่จีน 5 วัน ก็พามาออกเดทกันที่ร้านโปรดค่ะ เป็นพลังในการทำงานต่อลุยต่อกับชีวิต นอกจากนี้นะคะสาวกุ๊บกิ๊บยังขอรีวิวด้วย ฉันมีแฟนคนจีนได้อะไร พร้อมบอกว่าผู้ชายที่น่ารักเนี่ยคือผู้ชายที่ใส่ใจเลี้ยงลูกเหนื่อย สามีก็เลยพามาเดท #สะใภ้จีน ครอบครัวเราเป็นคนตลกกับ 7 ข้อที่ทำเอาหลายคนอิจฉาค่ะ คือข้อ 1 เซอร์ไพรส์เก่ง ข้อ 2 หล่อสูงขาวเหมือนพระเอกซีรีส์ 3 ชอบให้แต่สิ่งที่ดีที่สุด ภรรยาเนี่ยต้องเหนื่อยน้อยที่สุด ไม่ชอบให้ลำบาก 4 ใส่ใจรายละเอียดเรื่องเล็กๆ น้อยๆ 5 รักครอบครัวภรรยากับลูกมาก่อนเสมอ 6 เอาใจเก่งดูแลดี คลั่งรัก 7 กวนประสาทตลกมากบ้าบอขี้แกล้งก็งานนี้นะคะ เลยทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างก็อิจฉาตาร้อนไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ